พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า แม้ได้บรรลุโสดาเพียงเท่านี้ ยังประเสริฐกว่าการได้เป็นพระราชาผู้ครอบครองแผ่นดินทั้งสี่ทิศ หรือแม้แต่การเป็นพรหมผู้มีอายุยืนยาวนับกัปนับกัลป์ คำตรัสนี้อาจฟังดูเกินจริงหรือเปล่า ทำไมเพียงแค่เป็นโสดาบันถึงประเสริฐยิ่งกว่าอำนาจ บารมี หรือชีวิตอมตะในสวรรค์ คำตอบนั้นง่ายมาก เพราะโสดาบันปลอดภัยจากวัฏฏะสงสารแล้วอย่างแน่นอน แม้จะยังเวียนว่ายอยู่ในโลกอีกไม่เกินเจ็ดชาติ แต่จะไม่มีวันตกต่ำอีก ไม่มีวันไปเกิดเป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือดิรัจฉานอีกเลย เพราะรากแห่งความหลงถูกตัดแล้ว หัวใจของโสดาบันจึงเปรียบเหมือนเรือที่ลอยพ้นจากพายุ นี่คือความปลอดภัยสูงสุดที่ไม่มีใคร แม้แต่เทวดาหรือพรหมจะรับประกันได้ เพราะพรหมยังอาจกลับมาเกิดในอบายได้ แต่โสดาบันจะไม่ถอยหลังอีกเลย เขาอาจยังมีอารมณ์ มีความรัก ความโลภ โกรธ หลง แต่ความเข้าใจในอนัตตา ในไตรลักษณ์ และปฏิจจสมุปบาท จะฝังแน่นในใจ จนไม่มีวันที่จะกลับไปยึดมั่นเหมือนเดิม เพราะเหตุนี้ โสดาบันจึงไม่ใช่แค่ขั้นเริ่มต้น แต่คือประตูแห่งอิสรภาพที่เปิดออกแล้วอาจไม่ปิดลงได้อีก ไม่ว่าจะใช้เวลาอีกกี่ภพกี่ชาติ เขาก็จะหลุดพ้นแน่นอน นี่คือชัยชนะที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ และเมื่อใดที่รู้ว่าการบรรลุโสดาบันยังประเสริฐกว่าการเสวยสุขในวิมาน เราจะเริ่มกลับมาถามตัวเองว่า ฉันอยากพ้นทุกข์จริงไหม หรือแค่ต้องการหลบทุกข์ด้วยวัตถุ ด้วยความสุขชั่วคราว พระพุทธเจ้าไม่ได้ปล่อยให้เราต้องเดา ท่านตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ใดปรารถนาจะเข้าสู่กระแสแห่งนิพพาน ผู้นั้นต้องมีธรรมสี่ประการ โสดาปฏิยังคะ หรืออีกความหมายว่าองค์ประกอบของโสดาบัน ซึ่งเปรียบเสมือนเสาสี่ต้นที่ตั้งมั่นอยู่รอบประตูแห่งความหลุดพ้น ไม่มีเสาใดขาด ประตูนั้นจะเปิดออกเอง และ